và không được ขอบคุณขอบคุณนะคะเอาผู้ใดยังบ่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อเข้าซื้อเด้ออ้าวเคลียร์เวทีก่อนนะคะของรอบต่อไปของเป็นคุณหนุของคุณหนุ่มพเนจรน,นะคะเพลงชุมทุ่งค่ะเชิญนะคะคุณหนุ่มพเนจรขึ้นหนึ่งรอยสองค่ะขอ